ครับ สวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกุมภ์ ประจำวันที่ 16 ตุลาคมพุทธศักราช 2567 ไปจนถึงสิ้นเดือนเลย คอนเทนต์นี้ก็จะเป็นเรื่องของการเอาวิชาโหราศาสตร์ที่ดวงดาวเดินจริงไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนเกิดเหตุอะไรยังไงว่ากันไป แต่เราจะใช้ไพ่เทพฮินดูไพ่พระพิฆเนศมาช่วยขยายว่าสิ่งไหนดีทำยังไงให้ดียิ่งขึ้นและถ้าเกิดสิ่งไหนเสียทำยังไงให้หนักกลายเป็นเบานะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ ชาวราศีกุมภ์นะครับ ก็จะมีดาวประจำตัวนะครับ ก็คือดาวพระราหูนะครับ เราจะเรียกว่าตนุ ถ้าเกิดท่านใดเคยผูกดวงด้วยวันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิด ท่านก็จะรู้ว่าท่านมีดาวอะไรตั้งรับนะครับ ถ้าดาวพระราหูไปสัมพันธ์ดี ท่านก็เฮง ถ้าไปสัมพันธ์ไม่ดีก็อาจเกิดเรื่องยุ่งวุ่นได้นะครับ ตนุไปไหนแน่นอนครับ ตนุไปอยู่ในราศีมีนเราเรียกว่าตนุไปอยู่ในเรือนของกระดุมพระกระดุมพระในวิชาโหราเรียกว่าการเงินการทองกระแสเงินสดอะไรที่เกี่ยวกับเงินเงินทองทองนะครับ ก็คือภพกระดุมพระนั่นเอง การที่ตัวเราเองก็คือพระราหู ไปอยู่ในเรือนการเงินก็ทำให้เราโดดเด่นเรื่องของการเงินการหารายได้นะครับ เกี่ยวเรื่องของการเงินการทองในลักษณะต่างๆ แหล่งที่มาในเรื่องของการเงินมีความขยันในการหาเงินหาทองมีความคล่องแวะเกี่ยวเรื่องการเงินการทอง แต่จะเป็นเรื่องอะไร อันนี้ก็ต้องอยู่ที่ดวงแต่ละบุคคลแล้วว่ามีดาวอะไร เป็นการบอกนะครับว่าเอาละเงินจะได้มาจากอะไร เงินจะเสียจากอะไรนะจะเสียหายเรื่องเงินเพราะอะไร จะได้เรื่องเงินเพราะอะไรเนี่ยก็ต้องอันเนี้ยจะต้องรู้ว่ามีดาวอะไรตั้งรับ แต่ถ้าเกิดว่าในพื้นดวงเลยว่างเปล่าไม่มีอะไรเลย ก็แสดงว่าตัวเราเองเนี่ยวิ่งเข้าไปหาเงิน ถ้าทักษะที่ดีด้วยคุณยิ่งเจริญก้าวหน้าการเงินการทองคุณยิ่งปังเลยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเรื่องนี้ยังไงเกี่ยวเรื่องของการเงิน นะครับ ก็จะได้อะไรมาง่าย ๆนะครับ ไพ่โกปานะครับก็คือเป็นไพ่อภิสิทธิ์ชนนะครับ เหนือคนอื่นนะครับ จะได้มาจากความเอ็นดู ความสงสารนะครับ จะได้มาจากความรักนะครับ การที่เราได้ไพ่ใบนี้นะครับ ก็พยายามนะครับ ก็ทำอะไรก็เน้นในเรื่องของ เขาเรียกว่าณเมตตามหานิยมนะครับ เป็นที่รักของคนอะไรประมาณนี้ว่านอนสอนง่ายนะครับ อะไรประมาณนี้เขาให้ทำอะไรเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองเราก็ไปทำเช่นจ้างให้ไปทำนู่นทำนี่เราก็อย่าไปบิด นะครับ หรือหน้างิ้วหน้างอ หรือทำแสดงพฤติกรรมให้มีความรู้สึกไม่พอใจนะครับ พยายามนะครับเป็นมิตรพยายามเป็นที่รักนะครับ จะทำให้คุณเนี่ยได้เงินนะครับ ก็เวลาใครใช้อะไรทำอะไร แล้วเราได้เงินนะครับ ก็ครับได้ครับ ไม่มีปัญหาครับอะไรอย่างเงี้ยนะเขาเรียกมีความใส่ใจนะครับ จะทำให้คุณเองเนี่ยนะครับ การเงินการทองคุณเนี่ยจะดีนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณทำตรงกันข้าม ตกลงกันแค่นี้จะให้ทำอย่างงู้นไม่ทำหรอกอะไรเงี้ยก็คุณก็ได้งานแค่งานเดียวแล้วก็จะโดน report โดนอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงมิตรภาพที่ดี นะครับแล้วคุณจะได้อะไรมาแบบ ง่ายๆนะครับแล้วก็เป็นที่รักของทุกคนด้วยนะครับ นะครับได้ไพ่ราหูเนาะก็คือคำว่าการที่เราได้ไพ่ ราหูเนี่ยเลข8เนี่ย นะครับ ราหูเนี่ยเป็นไพ่เกี่ยวกับเรื่องของไหวพริบปฏิภาณนะครับนะรู้อันไหนหนักรู้อันไหนเบานะครับก็ค่อนข้างที่จะอยู่เป็นแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะนะครับมีจิตวิทยาสูงนะครับนั่นหมายถึงว่าเอาละบางครั้งเราอาจจะได้สิ่งนี้เสียสิ่งนู้นนะครับเราอาจจะได้สิ่งนู้นได้สิ่งนี้นะครับอาจจะเสียบางสิ่งอะไรประมาณนี้ก็คือพูดง่ายว่ามันเป็นลักษณะของการ อลุ่มอล่วย นะครับแล้วก็ดูภาพรวมนะครับของผลงานอะไรต่างๆเนี่ยนะครับให้ผลดีกว่าเราก็ทำนะครับเพราะว่าไพ่ใบนี้เขาเรียกเป็นไพ่ค่อนข้างที่จะนะครับยืดหยุ่นพอสมควรนะครับการไพ่ราหูเนี่ยเขาเรียกว่าได้ทั้งพระเดชได้ทั้งพระคุณน่ะก็คือว่ามีลูกล่อลูกชนที่ดีนะครับถ้าตึงไปแข็งไปมันจะทำให้เราเสียโอกาสหรือพลาดโอกาสดีๆ ที่จะเข้ามาในชีวิตเราได้เกี่ยวเรื่องของการเงินการทองนะครับก็คืออยู่ให้เป็นนั่นเองนะอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรา มาดูกันต่อนะฮะเรามาดูดาวพระอาทิตย์กันนิดนึงนะ ดาวพระอาทิตย์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีสิงห์เราจะเรียกว่าภพปัตตนินะครับที่แปลว่าคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ครอง นะครับ ไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนก็ปรากฏว่าไปอยู่ในราศีตุลนะครับอันนี้ถือว่าดีงามดีเยี่ยมนะครับดีทุกอย่างเลยนะครับตั้งแต่วันที่17ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับเวลา 22:57 น.ปัตตนิไปอยู่ในราศีตุลเราจะเรียกว่าปัตตนิไปสุภะสุภะแปลว่าความเจริญก้าวหน้าแสดงว่าคุณมีเกณฑ์ที่ได้คู่สัญญาที่ผลักดันให้คุณเจริญก้าวหน้าหรือดีลงานหรือเจรจางานหรือทำอะไรก็แล้วแต่มันมีเกณฑ์ที่จะสำเร็จจะได้รับผลดีจากคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะครับบางคนเป็นโสดก็มีเกณฑ์ที่จะได้ คู่ครองนะครับที่ดีนะครับหรือบางคนเนี่ยคู่ครองอาจจะมีข่าวดีนะครับอาจจะได้เลื่อนตำแหน่งหรืออาจจะได้ มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับเขาได้เพิ่มเงินเดือนได้อะไรประมาณนี้คือมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับแฟนเรานะครับนะหรือบางคนก็ได้คู่จากต่างถิ่นต่างแดนแดนไกลหรือได้คู่จากผู้หลักผู้ใหญ่ผลักดันสนับสนุนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในพื้นดวงคุณต้องไม่มีดาวศัตรูแล้วก็ต้องไม่เป็นการกินีจรปีนี้นะคุณถึงจะได้ตามนี้นะถ้า มีอะไรที่ไม่ได้ตามนี้มันก็จะลดหลั่นกันไปนั่นเองนะครับแต่เอาละเบื้องต้นถือว่าดีแล้วกันเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับไพ่จะเสริมเรื่องนี้ยังไงได้ไพ่สุภัตรานะครับไพ่นี้นะครับเป็นไพ่ที่บ่งบอกนะครับถึงการบริหารจัดการนะครับบางสิ่งบางอย่างนะครับค่อนข้างที่จะต้องระมัดระวังพอสมควรนะครับเพราะว่าเวลาทำอะไรเนี่ยถ้ามัน ดีก็ดีไปถ้ามันไม่ดีมันกระทบกระเทือนกับบุคคลหลายฝ่ายนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นไพ่ที่ค่อนข้างที่จะระมัดระวังตัวพอสมควรนะครับแล้วก็เป็นไพ่ที่ค่อนข้างจะเหนื่อยพอสมควรกับการแบกภาระบางสิ่งบางอย่างแต่ท้ายที่สุดแล้วก็คือสำเร็จนะครับนะมันเหมือนกับว่าอาจจะมีสิ่งที่เราจะต้องแบกรับนะครับแต่เราก็สามารถทำให้มันผ่านพ้นไปได้นั่นเองนะครับนะก็คือทำให้มันสำเร็จอยู่ปลายทางนั่นเองนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูนะครับไพ่จะเสริมเรื่องนี้ยังไงนะครับได้ไพ่นะครับ29นะครับก็เป็นไพ่เกี่ยวเรื่องของความรู้สึกต่างๆเนาะนะครับบางที ความรู้สึกดี ก็ไม่มีปัญหาอะไรเนาะก็มันก็จะส่งผลให้เราเองเนี่ยมีจิตใจที่นะครับดีงามร่าเริงนะก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเกิดว่าเรามีความรู้สึกว่าจิตใจเรามันห่อเหี่ยวเหลือเกินหดหู่เหลือเกินเราก็อย่าไปแสดงออกนะครับเพราะว่าอะไรที่มันเกี่ยวกับในลักษณะของ ความรู้สึกคนนะครับบางครั้งมันละเอียดอ่อนพอสมควรการที่เราได้พระจันทร์ผสมกับพระเกศเนี่ยนะครับเราจะค่อนข้างจะอ่อนไหวในเรื่องของความรู้สึกนะครับบางทีไปได้ยินได้ฟังสิ่งที่นะครับ อาจจะทำให้เข้าใจผิดแล้วก็ถือทักโกรธกันอะไรอย่างนี้มันก็ไม่ควรนะครับนะคือไพ่ใบนี้เนี่ยภพเรือนมันดีอยู่แล้วนะครับนะปัตตานีเป็นสุภาพเนี่ยแล้วได้ไพ่ใบนี้คือพยายามนะครับเข้าใจแล้วก็ใส่ใจนะครับแล้วก็พยายาม เขาเรียกว่าอย่าหูเบานะครับนะแล้วปัญหาจะไม่เกิดเกี่ยวเรื่องของความรักหรือ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะเอ็นดูรักใคร่นะครับนะก็พยายามเข้าใจนะครับนะถ้าเข้าใจก็จะไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นนะครับแต่ถ้าเกิดคิดเล็กคิดน้อยมันจะเป็นปัญหาพอสมควรแหละเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ค่อนข้างที่จะคิดมากพอสมควรนะครับอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ เรามาดูดาวพระอังคารกันนิดนึง ดาวพระอังคารท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีเมษเราจะเรียกว่าภพสหชะนะครับสหชะก็แปลว่าสังคมคนสนิทคนใกล้ชิดนะครับพี่น้องท้องเดียวกันนะครับ คนหมู่มากอีกภพเรือนหนึ่งจะเป็นเรือนการงานในราศีพิจิกเราจะเรียกว่าภพกรรมะที่แปลว่าการงานการทำวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตความรับผิดชอบต่างๆนะก็ต้องบอกว่านะครับเรื่องของการงานก็จะมีปัญหาพอสมควรนะครับดาวเจ้าเรือนการงานเนี่ยไปอยู่ในราศีกรกฎเราเรียกว่ากรรมะไปอยู่ในเรือนอรินะครับอรินะครับแปลว่าอุปสรรคหนี้สินความอึดอัดใจความไม่สบายใจนะครับปัญหาต่างๆอุปสรรคต่างๆนั่นเองนะแสดงว่าเรื่องของการงานเนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหาพอสมควรเลยนะครับแล้วยิ่งการงานอะไรที่มันสัมพันธ์กับผู้คนต้องระมัดระวังเพราะอีกภพเรือนหนึ่งมาจากเจ้าเรือนสหชะนะครับสหชะไปอยู่ในเรือนอริเนี่ยแปลว่าทัวร์ลงนะครับแปลว่าคนไม่เข้าใจนะครับแปลว่า รู้สึกอึดอัดใจที่จะร่วมมือนะครับกับเพื่อนฝูงกับคนสนิทอะไรเงี้ยหรือคน สนิทเพื่อนฝูงเนี่ยนะครับไม่เข้าข้างเราหรือไม่ช่วยเหลือเราหรือตั้งตัวเป็นศัตรูหรืออะไรประมาณนี้นะมันค่อนข้างจะมีปัญหาพอสมควรนะครับนะก็ถ้ามีอะไรยังไงช่วงนี้นะครับเรื่องหนักๆก็พยายามอย่าไปปรึกษาเพื่อนฝูงสักเท่าไหร่นะครับมีอะไรเก็บไว้ก่อนนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปสหชาลิเพื่อนก็ไม่ได้หวังดีสักเท่าไหร่นะครับนะยิ่งถ้าคนไหนเป็นคน มีจิตใจที่ไม่ค่อยดีแล้วนะครับก็ค่อนข้างที่จะทำให้เราลำบากหรือเรายุ่งยุ่นได้นะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับนะมิตรสังคมสหายอะไรก็อย่าไป ทุ่มเทจนเกินงามนะครับนะหรือว่าทุ่มเทจนเกินไปนะครับให้เรามัดระวังหน่อยนะครับเพราะเขาก็ไม่ค่อยจะเต็มร้อยกับเราสักเท่าไหร่มันจะทำให้เราเสียใจได้นะครับนะอีกส่วนหนึ่งเนี่ยไพ่เนี่ยบอกว่าเราเองเนี่ยเป็นคนที่ต้องบอกว่าการที่เราได้ไพ่พระแม่คงคาเนี่ยเราจะเป็นที่พึ่งของทุกคนนะครับโดยที่เขาไม่ถามหรอกว่าเราจะเต็มใจไม่เต็มใจเนี่ยเขามีปัญหาอะไรเขาก็มาลงกับเราจะชอบไม่ชอบก็ไม่รู้ เราจะชอบไม่ชอบไม่รู้ แต่ที่เขารู้คือเราเป็นที่พึ่งของเขา นะถ้าเกิดว่าท่านใดเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ประมาณนี้นะครับคุณก็ต้องพยายามใช้การสื่อสารนะครับที่จะช่วยคุณได้เพราะว่าลอง mindset ของใครมองว่าคุณเป็นที่พึ่งตลอดทั้งปีทั้งชาติเนี่ยนะครับคุณก็จะเป็นผู้ให้ตลอดนะครับคุณก็จะไม่มีทางที่จะเป็นผู้รับเลยนะสิ่งที่จะทำให้คุณนะครับเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างนี้ได้ก็คือคุณต้องสื่อสารก็คือคำพูดคำจานั่นแหละนะครับว่า เป็นอะไรยังไงนะครับนะเพราะว่าการที่ได้ไพ่แม่คงคาเนี่ยนะครับมันเป็นไพ่เกี่ยวกับความเชื่อนะครับคุณเชื่อว่าเราเป็นพ่อพระแม่พระเป็นคนดี อะไรประมาณนี้แล้วก็พึ่งได้ตลอดอะไรประมาณนี้นะครับคุณก็ต้องสื่อสารแหละสื่อสารตามความเป็นจริงแหละนะครับ เพราะว่าก็ต้องบอกว่าการที่เราได้ไพ่พระอาทิตย์นะครับนะ กับพระพุทธเนี่ยนะครับก็คือเป็นเรื่องของการสื่อสาร นะครับปกป้องเกียรติยศชื่อเสียงของเรานะมีหลายๆคนนะครับที่บางทีไม่กล้าสื่อสารก็เพราะว่ายึดมั่นถือมั่นในเกียรติยศชื่อเสียงเขาจะหาว่าเราเองเป็นคน ไม่มีทรัพย์ไม่รวยจริงไม่อะไรเงี้ยไปยึดในเรื่องของเกียรติยศชื่อเสียงจนทำให้ตัวเองหมดเนื้อหมดตัวนะพยายามใช้ดาวพฤหัสเยอะๆเพราะพลังแฝงเนี่ยก็คืออาทิตย์ นะครับ1บวกกับ4ก็คือเป็น5เนอะพลังแฝงคือดาวพฤหัสก็คือใช้ในเรื่องของหลักเหตุผลตรรกะต่างๆนะจะช่วยได้นะครับหรือปรึกษาผู้รู้จะทำให้ปัญหาที่คุณเจอเนี่ยนะครับมีทางออกได้อย่างง่ายดายเลยนะครับไม่ต้องไปคิดเองเองไม่ต้องไป กังวลเองนะครับปรึกษาผู้รู้ผู้รู้มีเยอะไปหมดเลยครับนะไม่ว่าจะที่ไหนก็สุดแท้แต่นะครับ นะถ้าหาไม่ได้ก็นู่นนะ search เลยนะครับนะในแอปพลิเคชันต่างๆนะครับแล้วก็พิมพ์ปัญหาไปเดี๋ยวจะมีผู้รู้มาตอบเองเราก็ไม่รู้จักเขาหรอก <laughs> เขาก็พิมพ์อย่างนั้นแหละนะครับเพราะว่า มนุษย์เราเป็นสัตว์สังคมนะครับมักที่จะชอบช่วยเหลือ นะครับช่วยเหลือกันนะ อ่ะนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ต่อนะครับเรามาดูดาว พระศุกร์กันนิดนึงนะฮะ ดาวพระศุกร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีพฤษภเราจะเรียกว่าภพพันธุที่แปลว่าครอบครัวบ้านรถที่ดินหลักทรัพย์นะฮะอสังหาริมทรัพย์สังหาริมทรัพย์อีกภพเรือนนึงเป็นเรือนที่ดีมากเราจะเรียกว่าภพ สุภะที่แปลว่าความเจริญก้าวหน้านะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าดาวพระศุกร์เนี่ยเดินดีมากๆเลยนะครับสำหรับชาวราศีกุมนะครับตั้งแต่ นะครับวันที่16ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา 7 นาฬิกานะครับ7 นาทีสุภาพไปกรรมะนะครับคนสมัครงานมีเกณฑ์ได้งานคนตกงานมีเกณฑ์ได้งาน อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการงานที่เคยมีปัญหาที่เคย ไม่ค่อยจะโอเคมันก็จะโอเคหมดมีคนคอยช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องของวิถีชีวิตนะครับเพราะคำว่าสุภาพแปลว่าช่วยเหลือช่วยเหลือเรื่องของการงานบางทีก็เป็นลักษณะมีคนฝากฝังมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยผลักดันนะถือว่าเป็นคนที่ โชคดีแล้วกันนะครับนะช่วงนี้นะโชคดีมากๆเลยอันนี้ก็ถือว่าปังปุริเยเปปุริยังเลยนะครับมีทั้งคนช่วยเหลือมีทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือนะครับเพราะคำว่าสุภะยังหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็ที่บ้านก็ช่วยเหลือนะครับเนี่ยพันธุกรรมะเนี่ยนะครับบางทีก็ได้รับการผลักดันสนับสนุนจากที่บ้านจากครอบครัวจากญาติหรือสถาบันการเงินอะไรต่างๆทำเรื่องกู้ทำเรื่องอะไรมันมีโอกาสที่จะได้หมดมีคนคอยช่วยเหลือได้หมดเลยนะครับก็ถือว่าเป็นดาวที่ดีจริงๆนะครับสำหรับชาวราศีกุมนะครับดาวพระศุกร์นะท่านใดมีโอกาสสวดมนต์บูชานะครับพระประจำวันดาวพระศุกร์นะครับสักนิดหน่อยนะครับสัก21จบนะครับลองท่องบูชาท่านวันศุกร์นะจะขออะไรยังไงก็ลองขอท่านดูนะครับนะจะประสบผลสำเร็จได้นะครับนะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ นะครับว่าจะช่วยเสริมยังไงเกี่ยวเรื่องของความสำเร็จนะครับได้พระพิฆเนศนะครับหวังอะไรก็จะได้ดังหวังนะครับนะทำเหตุปัจจัยอะไรก็จะได้ตามนั้นนะครับคิดหวังสิ่งใดก็จะได้ตามนั้นนะขอให้ตั้งใจทุ่มเทเต็มที่นะครับเพราะการที่เราได้พระพิฆเนศเนี่ยอันนี้ถือว่าสำเร็จสมบูรณ์แล้วนะครับก็ทำอะไรก็มีการ ประสบผลสำเร็จได้โดยง่ายแล้วกันนะครับทุกเรื่องเลยนะยินดีด้วยนะครับนะก็นะครับไพ่นะครับก็จะเสริมนะได้นะครับดาวพระศุกร์เนาะดาวพระศุกร์เนี่ยก็ต้องบอกเป็นดาวแห่งความสุขนะครับแล้วก็เป็นดาวแห่งความรักของโลก นะครับก็ต้องบอกว่าจะเป็นช่วงที่ชาวราศีกุมเนี่ยค่อนข้างจะมีความสบายใจหลากหลายเนาะสำเร็จทั้งการเงินสำเร็จทั้งความรักนะครับสำเร็จเรื่องของวิถีชีวิตอะไรก็ว่ากันไปนะครับก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีจริงๆนะครับก็ยินดีกับชาวราศีกุมทุกท่านนะครับที่คุณจะสำเร็จในสิ่งที่คุณปรารถนาทุกประการนะครับยินดีด้วยคนใดมีสายยานองค์พระพิฆเนศนะครับก็จัดการจัดเต็มนะครับขอได้เลยนะครับอยากขออะไรก็ขอได้เลยนะเอาละต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ เรามาดูดาวพระพุธกันนิดนึงนะ ดาวพระพุธเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีเมถุนเราจะเรียกว่าภพปุตตะนะครับที่แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชา นะครับไอเดียการจินตนาการความคิดสร้างสรรค์นะครับแล้วก็การริเริ่มต่างๆเนาะ อีกภพเรือนหนึ่งนะครับในราศีกันเนี่ยเราจะเรียกว่าภพมรณะที่แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจผิดหวังนะครับนะปุตตะไปไหนปุตตะไปอยู่ในเรือนการงานโอ้โห อันนี้ถือว่าดีเลยนะครับนะ นะครับตั้งแต่นะครับวันที่24นะครับไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา 22:45 น.ปุตตะแปลว่าสิ่งใหม่ๆนะครับกรรมะก็แปลว่าวิถีชีวิตนะครับเกี่ยวเรื่องของการงานเกี่ยวเรื่องของวิถีชีวิตมีความท้าทายใหม่ๆมีการเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆนะครับมีการเรียนรู้มีการ ทำบางสิ่งบางอย่างนะครับให้ตัวเราเองเนี่ยมีรายได้เสริม นะครับแล้วก็บางคนก็อาจจะมีการเปลี่ยนงานใหม่ไปในทางที่ดีขึ้นนะครับมีคนซื้อตัว นะครับนะได้เงินเดือนมากขึ้นอะไรประมาณนี้ก็คือมีแต่เรื่องดีๆนะก็ถือว่าโอเคแล้วคู่นี้เป็นคู่อสีติธาตุด้วยนะครับก็จะเป็นลักษณะของเวลาได้อะไรก็จะได้มากกว่าเดิม3เท่า5เท่าเลยนะครับก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับชาวราศีกุมวิถีชีวิตคุณค่อนข้างจะโอเคแล้วค่อนข้างจะดีแล้วแต่นะครับอย่าให้พระพุธเป็นกาลกินีเนาะถ้าดาวพระพุธเป็นกาลกินีนะครับคำว่ามรณะจะเกี่ยวข้องทันที นะมรณะเป็นกรรมะก็อาจจะมีเรื่องของความกังวล นะครับเกี่ยวเรื่องของเอกสารสัญญาเกี่ยวเรื่องของคำพูดคำจานะครับเกี่ยวเรื่องของธุรกิจการค้าเพราะดาวพุธเป็นดาวสื่อสารดาวการค้าเนาะก็อาจจะมีปัญหาเรื่องเอกสารสัญญายังไงต้องเอาให้เราแบบ เขาเรียกว่าต้องตั้งใจจริงๆเวลาจะทำอะไรนะครับปากเปล่าไม่เอานะครับทำอะไรก็ต้องมีหลักฐานเก็บไว้นะก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับทำทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในกรอบของกฎหมายก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็เรื่องของการงานนะครับถ้าเกิดว่ารู้สึกทำงานแล้วมันเหน็ดเหนื่อยกันไปก็ต้องหาเวลาพักผ่อนรีแลกซ์บ้างนะครับก็จะได้ไม่เครียดนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเรื่องนี้ยังไงนะครับได้ไพ่พระแม่นะครับธรณีนะครับเป็นไพ่ที่บ่งบอกนะครับถึง ความสำเร็จ กับสิ่งที่คุณรอคอยกับสิ่งที่คุณปรารถนา นะครับผลพวงนะครับผลพลอยได้หรือโอกาสอะไรต่างๆนะครับก็จะเข้ามาหาคุณนะครับพระแม่ธรณีนะครับก็คือเป็นเทพเจ้าแห่งแผ่นดินนะครับคุณทำอะไรคุณจะได้สิ่งนั้นคุณปลูกมะม่วงคุณได้มะม่วง คุณปลูกมะพร้าวได้มะพร้าวนะครับคุณปลูกทุเรียนได้ทุเรียน คุณทำเหตุปัจจัยสิ่งใดสมบูรณ์นะครับสิ่งนั้นจะออกดอกออกผลให้คุณนั่นเองนะครับก็ยินดีด้วยนะครับถือว่าเป็นจังหวะที่ชาวราศีกุมหลายๆท่านนะครับวิถีชีวิตคุณจะดีแล้วนะครับคุณมีเกณฑ์ที่จะประสบผลสำเร็จนะครับเรื่องหน้าที่การงานความสำเร็จอะไรต่างๆก็ยินดีด้วยนะครับนะได้ดังหมายทุกประการนะฮะยินดีด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิไพ่จะเสริมเรื่องนี้อย่างไรนะครับได้ไพ่36นะครับนะไพ่36ก็คือเป็นไพ่อหอหมกนะครับเป็นไพ่ไหลตามน้ำนะครับเป็นไพ่ที่ค่อนข้างจะตามใจคนนะครับนะเกี่ยวเรื่องของความสุขสุนทรียภาพต่างๆนั่นเองนะครับนะก็มีความใส่ใจเป็นพิเศษนะครับก็คือเน้นในเรื่องของการบริการเน้นในเรื่องของความใส่ใจนะครับนะพระศุกร์ปักหวานอังคารรับเอานะครับคู่นี้เป็นคู่มิตรด้วยนะครับก็จะทำอะไรเนี่ยนะครับมันจะค่อนข้างจะสบายใจนะครับก็ส่วนใหญ่แล้วก็ถือว่าดีนะไม่ได้เสียหายอะไรนะก็ยินดีด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีจริงๆนะครับเอาละต่อไป นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ เรามาดูดาวพฤหัสบดีกันนิดนึงนะ ดาวพฤหัสบดีท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีธนูเราจะเรียกว่าภพราภะที่แปลว่ารายได้2รายได้3โอกาสความโชคดี นะครับอีกภพเรือนหนึ่งในราศีมีนนะฮะเราจะเรียกว่าภพกระดุมพระที่แปลว่ารายได้การเงินการทองกระแสเงินสด อะไรที่เกี่ยวกับเงินเงินทองทองนะครับเราจะเรียกว่าภพกระดุมพระนะครับไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนกระดุมพระนะครับไปอยู่ในราศีพฤษภ นะครับที่เราเรียกว่าภพพันธุนะแล้วก็พันธุเนี่ยแปลว่าบ้านรถที่ดินหลักทรัพย์นั่นเองนะครับการก่อร่างสร้างตัวการศึกษาบรรยากาศในบ้านบรรยากาศในครอบครัวนะครับกระดุมพระไปอยู่ในเรือนพันธุแปลสภาพหลักทรัพย์นะเป็นเงินเป็นทองให้เช่าให้ซื้อก็ได้นะครับหรือโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการศึกษาเพิ่มเติม นะครับ ในสิ่งที่เราสนใจนะครับนะบางคนก็เรียนต่อในที่มันสูงขึ้นนะครับเพื่ออัปเกรดนะครับวิถีชีวิตนะครับหรือเกี่ยวเรื่องของวุฒิการศึกษาเกี่ยวเรื่องอะไรเงี้ยนะครับนะเพราะดาวพฤหัสได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์ด้วยถือว่าดีนะปทุมก็แปลว่าดอกบัวนะ ครับก็คือทำอะไรก็จะเป็นที่ชื่นชอบนะครับของที่ทำงานจะทำอะไรก็เป็นที่ตอบรับที่ดีนะอันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับอีกภพเรือนนึงก็เหมือนกันลาภะเนาะลาภะพันธุก็จะโดดเด่นนะครับเกี่ยวกับเรื่องของหลักทรัพย์ ต่างๆนะครับมีราคานะครับเก็งกำไรได้นะแล้วก็จะมีความโชคดีเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์ต่างๆนะก็มีโอกาสได้เลื่อนยศได้เลื่อนตำแหน่งเพิ่มเงินเดือนอะไรต่างๆก็คือมีความโชคดีนั่นแหละนะก็ถือว่าโอเคนะครับถ้าเราทำเหตุปัจจัยดีแล้วแล้วก็นะครับก็จะออกดอกออกผลทำอะไรก็มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเรื่องนี้ยังไงแต่คุณห้ามลืมตัวฮะคุณห้ามหยิ่งแล้วก็คุณต้องฟังความคิดเห็นของคนอื่นด้วยนะครับการที่เราได้ไพ่ใบนี้เขาเรียกว่าไพ่อีโก้ นะครับเป็นไพ่ที่ถือตัวถือตนเหยียดคนดูถูกคนนะครับอันนี้นะครับต้องระมัดระวังแล้วเราก็เป็นคนที่เข้าถึงยากด้วยถ้าเรามีนิสัยแบบนี้นะครับการเงินการทองอะไรต่างๆโชควาสนาคุณจะหดคุณจะหายคุณจะดับไปเลยนะครับนะพยายามต้องวางตัวเป็นมิตรกับทุกคนนะครับพยายามอย่าทำให้ทุกคนมีความอึดอัดที่อยากจะอยู่ใกล้เราหรืออยากจะมีการคบค้าสมาคมกับเรานะครับเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ค่อนข้างจะถือตัวพอสมควรนะครับเพราะว่าถือว่าตัวเองมีความเพียบพร้อมทุกอย่างนั่นเองนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเกิดขึ้นกับคนที่มีความเพียบพร้อมนั่นแหละมีอีโก้มีอะไรประมาณนี้ให้เรามาระวังหน่อยครับนะครับเดี๋ยวเรามาดูซิไพ่จะเสริมเรื่องนี้อย่างไรนะครับได้ไพ่22ก็ ให้หันนะครับนะมาดูแลใส่ใจนะครับก็ ต้องพูดนะครับต้องสื่อสารนะครับการที่เราได้ดาวพระจันทร์เป็นดาวใส่ใจนะครับพระจันทร์2ดวงคือใส่ใจมากนะครับรวมกันเป็น4ก็คือคำพูดนะครับคำพูดที่ปลอบประโลมคำพูดที่ให้กำลังใจคำพูดที่ทำให้เขาฮึดสู้คำพูดที่เป็นคำพูดที่เป็นมงคลคำพูดดีๆกับอะไรประมาณนี้นะพูดสิ่งนี้แล้วจะทำให้คุณเองเนี่ยการเงินคุณจะดีมากคุณจะเป็นที่รักของทุกคนนะครับรายได้ผลประโยชน์อะไรต่างๆนะครับจะโดดเด่นเรื่องการปกครองบุตรหลานลูกหลานคนในองค์กรบริษัทนะครับเน้น เขาเรียกว่าปิยวาจาเป็นวาจาที่ฟังแล้วนะครับรู้สึก ปลื้มปิตินะครับรู้สึกดีนั่นเองนะครับนะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูดาวพระเสาร์กันนิดนึงนะดาวพระเสาร์นะครับมันเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีมังกรนะครับเราจะเรียกว่าภพวินาศเนาะวินาศแปลว่าความเสียหายอึดอัดกักขังจองจำนะครับไม่คาดคิดไม่คาดฝันภัยพิบัติต่างๆวินาศทับลักษณ์ถ้าเป็นกาลกินีอันนี้ถือว่ายุ่งเลยนะครับจะมีปัญหาคดีความมีปัญหาเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นมีปัญหาสารพัดปัญหานะครับอันนี้ต้องระมัดระวังตัวพยายามอย่าประมาทนะครับทั้งปวงนะฮะเพราะว่ามันจะมีเรื่องไม่คาดคิดไม่คาดฝันถูกคนใส่ร้ายป้ายสีถูกคนทำให้เราเองนะครับมีชีวิตลำบากยุ่งยุ่งวุ่นนะครับอันนี้ให้เรามาระวังหน่อยแต่ถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าดาวพระเสาร์กับบ้านตัวเองก็ไม่มีปัญหานะครับจะเป็น คนที่ละเอียดรอบคอบทำอะไรก็ถือว่า ทำอย่างตั้งใจมีความอึดมีความอดทนนะครับแล้วก็จะทำให้คุณสำเร็จได้โดยง่ายถ้าไม่ได้เป็นการกินนี่นะจะดีมากเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่นะครับก็อย่าประมาทนะครับทั้งปวงนะครับอะไรที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เรายุ่งยุ่งวุ่นวุ่นหรือทำให้เรามีปัญหาในวิถีชีวิตนะครับก็พยายามปรับพยายามแก้นะครับอย่าปล่อยผ่านนะครับทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะต้องมีสติในการดำเนินชีวิตนะครับการที่เราได้ไพ่พระศรีรามเนี่ยเป็นบอกถึงความไม่ประมาทในการใช้ชีวิตนั่นเองถ้าเราไม่ประมาททุกเรื่องนะครับการงานการเงินความรักคุณจะไม่มีปัญหาปัญหาทุกอย่างเกิดจากความไว้ใจ นะครับทำอะไรให้มันรอบคอบดีที่สุดนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่จะเสริมเรื่องนี้อย่างไร นะครับได้ไพ่4 5นะว่านี้ดีมากเลยนะครับนะคำพูดนะครับที่มีหลักเกณฑ์นะครับคำพูดที่มีหลักการคำพูดที่น่าเชื่อถือนะครับนะการค้าขายที่มีคุณธรรม นะครับแล้วก็มีความจริงใจนะครับมีความใส่ใจมีความทุ่มเทนะครับกับทุกเรื่องนะครับจะทำให้คุณเองเนี่ยนะครับประสบผลสำเร็จอย่างดีเยี่ยมเลยนะครับทุกเรื่องเลยนะครับก็จะทำให้คุณนะครับประสบผลสำเร็จได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับนะภัยพิบัติก็จะไม่ถึงตัวนะเพราะการที่คุณพูดจริงการที่คุณมีสัตวาจาการที่คุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นเพียรพยายามนะครับจะทำให้คุณเองเนี่ยประสบผลสำเร็จนะครับนะก็คือถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะไพ่4 5ถือว่าดีมากๆเลยนะครับอ่ะนะครับ ยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดู แวะเข้ามาชมนะครับผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีมีความสุขนะครับรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกท่านนะครับถ้าเกิดว่าท่านใดถูกใจนะครับก็กรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับนะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับผมเกตุ9ฮินดูทารอทสวัสดีครับ